บ้านอังกฤษใบเตย สุธีวัน อู้ฟู่เหมือนเดิม ใช้เงินปี 15 ล้านเพื่อบำบัด เปิดบ้านพักอังกฤษ ใบเตยสุธีวันกลับมายิ้มได้ ฉลองครบรอบ 3 ปี ล่าสุดต้องบอกเลยว่า แม้จะขอเลื่อนนัด แต่ทางด้านใบเตย สุธีวันก็ไม่ได้มีความคิดมากแต่อย่างใด แถมต้องบอกเลยว่าตอนนี้ ใบเตยสุธีวัน comeback กลับมาช้อปปิ้งชุดใหญ่ไฟกระพริบ ไม่ว่าจะตุ้มหู กระเป๋า งานนี้ต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้มีความคิดมากแต่อย่างใด โดยงานนี้ทางใบเตยสุธีวันยังบอกอีกว่าซื้อมาขายไป ชาวเน็ตกำลังให้ความสนใจ และถูกพูดถึงมากที่สุดในตอนนี้ ก็เป็นคลิปที่ใบเตยสุธีวัน หรือใบเตยอาสยามไปออกรายการพังตู้ ที่มีนางเอกสาวดัง แจ็คกี้ แชคลีน เป็นพิธีกร ซึ่งใบเตยเองก็ได้เปิดคลังกระเป๋าให้แฟนๆได้ชม พร้อมบอกราคาแบบไม่มีกั๊ก แถมเจ้าตัวยังบอกว่า ชอบสะสมกระเป๋าหายากในไทยที่มีไม่ถึง 10 ใบ อาทิ Prada YSL เป็นต้น เริ่มจากกระเป๋า YSL รุ่น iCare Maxi Shopping Bag ที่ใบเตยเองบอกว่าของมันต้องมี เพราะเห็นตั้งแต่วันแรกที่โรเซ่แบ็คพลิงสะพายกระเป๋า ที่โรเซ่แบ็คพลิงสะพายก็บอกคนขายว่า ใบนี้เอามาเลย ก็เป็น 5 คนในประเทศที่ได้ก่อน วันที่ซื้อราคาประมาณ 120,000 บาท ตามด้วยกระเป๋าซิลีน ใบเตยสุธีวันก็บอกถึงเหตุผลถึงการตัดสินใจซื้อ รู้สึกว่ากระเป๋ามีความเรียบๆ และเห็นริซ่าแบ็คพิงค์สะพาย เป็นกระเป๋าที่หายากมาก คนตามหากันทั้งโลก มี 3 ใบในไทย ราคาประมาณ 130,000 บาท มันเป็นคุณค่าทางจิตใจ เป็นการเอาชนะใจตัวเอง เป็นการเอาชนะคนขาย จะให้ซื้อเท่าไหร่ก็ได้ ขอให้ได้ใบนี้ ส่วนเรื่องการเป็น VVIP ว่าต้องทำอย่างไรบ้างนั้น ใบเตยสุธีวันก็บอกว่า แต่ละที่จะไม่เหมือนกันเลย นึกไปนึกมาโอ้โห เพราะต้องทำยอด 15 ล้านบาทต่อปี ถึงจะได้รับของขวัญในวันเทศกาลต่างๆ แต่ตอนนี้กลับมายิ้มได้อีกครั้ง ฉลองวันครบรอบ 3 ปี ใบเตยสุธีวัน หลังเจอดราม่ามรสุมชีวิต ซึ่งดีเจแมนก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ครบรอบแต่งงาน 3 ปี รักภรรยา และลูกสาวนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ต และคนในวงการบันเทิงที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย